ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นชุดไดโนเสาร์นะครับ เป็นชุดไดโนเสาร์ที่ผมซื้อจากทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ไปหาเดินดูตามตลาดนัดนะ ก็เจอชุดนี้มา ยี่สิบ บาทนะครับ อ่ะ เราลองมาแกะออกดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกครับ ครับ หน้าปก ก็ให้ไดโนเสาร์มาสี่ตัวนะครับ เป็นแบบพลาสติกเอาครับ เป็นแบบพลาสติกเอานะ ก็จะมีอยู่สี่ตัวครับ สไปโนซอรัส แล้วก็ได แล้วก็ไดโลโฟซอรัสครับ อันนี้ก็จะเป็นทีเร็กซ์ครับ ครับ อีกตัวหนึ่งนี้ผมไม่แน่ใจนะ มีครีบหลังแต่เดินสี่ขา ก็จะมีต้นไม้มาให้ต้นหนึ่งครับ แล้วก็จะมีพุ่มไม้ด้วย อันนี้ต้องเอาไว้ปักนะ ถึงจะตั้งได้ครับ แล้วก็จะแถมไข่มาให้ใบหนึ่งนะครับ เป็นไข่รูปไดโนเสาร์นะ ซึ่งข้างในไข่ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า เอาไว้เป็นไข่เล่นๆ คือให้เด็กๆเล่นจินตนาการสร้างป่าสร้างสวนไดโนเสาร์นะครับ ครับ ก็ลองไปหาเดินดูตามตลาดนัดนะครับ ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ